สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด พลาดอย่างมโหฬาร เอ็นจีโอ ใต้ สมชัย เดือด สภาคว่ำแก้รัฐธรรมนูญ จากนี้ถนนทุกสายล้วนมุ่งสู่ทำเนียบ เอ็นจีโอ ใต้เดือด สภาคว่ำแก้รัฐธรรมนูญใหม่ ปกป้องรัฐธรรมนูญ ฉบับกลืนกินทรัพยากรประเทศนายประสิทธิ์ชัยหนูนวล ผู้ประสานงานเครือข่ายปกป้องอันดามันจากถ่านหิน และนักเคลื่อนไหวด้านสิ่งแวดล้อม โพสต์ข้อความแสดงความเห็น ประเด็นการคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ 3 โดยระบุว่าที่พวกเขาต้องรักษารัฐธรรมนูญฉบับนี้ไว้ เพราะเป็นรัฐธรรมนูญที่จะกลืนกินประเทศนี้โดยโครงสร้างอำนาจของรัฐธรรมนูญทั้งฉบับเป็นการจัดวางโครงสร้างที่แข็งแกร่งแก่การสืบทอดอำนาจโดยการกลืนกินทางเศรษฐกิจและทรัพยากรรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกเขียนขึ้นเพื่อกลุ่มทุนอย่างน้อย 20 ตระกูลเป็นการเฉพาะโดยกลืนกินทรัพยากรของประชาชนรัฐธรรมนูญฉบับนี้แฝงการกลืนกินทรัพยากรให้อยู่ในมือทุนและรัฐอย่างน่ากลัวแท้จริงแล้วนี่ไม่ใช่เพียงเกมส์การเมืองแต่นี่คือการกลืนกินประเทศให้พวกตระกูลใหญ่กลืนกินประชาชน 70 ล้านคนอย่างถูกกฎหมายจุดอ่อนของประเทศนี้คือประชาชนไม่สนใจนโยบายและกฎหมายจุดอ่อนของประเทศนี้คือประชาชนบูชาบุคคลเหนือหลักการทั้งสองประการนี้เข้าทางศักดินาทุนทหารนักการเมืองที่สามารถผลิตนโยบายและกฎหมายมากลืนกินประเทศนี้อย่างสบายเห็นได้จากรัฐธรรมนูญถูกคว่ำคนไทยน้อยมากที่จะตื่นตกใจเพราะไม่คิดว่ามันคือความสำคัญสูงสุดที่จะชี้ว่าประเทศนี้จะเดินไปทางไหนและอำนาจจะเป็นของใครนี่คือสิ่งที่พลเมืองประเทศไทยอ่อนด้อยกว่าพม่าเพราะพม่านั้นถูกกดมานานการถูกกดนั้นทำให้ตื่นส่วนสังคมไทยถูกกล่อมเกลาจนยากจะตื่นทั้งหมดนี้จึงเข้าทางของฝ่ายศักดินาทหารทุนแต่ผู้ตื่นแล้วจำนวนหนึ่งจะไม่ยอมให้รัฐธรรมนูญตกไปอยู่ในอำนาจของฝ่ายนั้นอีกการกระทำของสวและสสบางส่วนที่คิดว่าการคว่ำรัฐธรรมนูญคือความฉลาดและความสำเร็จแท้จริงแล้วครั้งนี้พลาดอย่างมโหฬารเราอย่าได้ท้อถอยต่อการพ่ายแพ้ระยะสั้นเป้าหมายของเราคือการเปลี่ยนประเทศระยะยาว ด้านนายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กมีเนื้อหาระบุว่าสภาโจ๊กเล่นปาหีศรีถนนชัยถึงเวลาพี่น้องเอ๋ย #สามก๊กฉบับชาติวิบัติตอนที่ 59 งิ้วณสภาเกียรติกายปิดฉากลงณเวลาใกล้สองยามวันชิวจับฉิกเดือน3ปีฉลู ชาวบ้านที่จดจ่อติดตามชมกว่า10ชั่วยามรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างยิ่งมีการขว้างปาข้าวของใส่โรงเป็นพลวันละครลิงชัดๆคลิปมหาเทวีเจ้ายังน่าชมกว่ามารตนใดเขียนบทบิดามารดาผู้ใดให้กำเนิดมันเสียงอื้ออึงจากชาวเมืองลกเอียงตลอดคืนแม้ถึงรุ่งเช้าเสียงด่าทอก็ยังมิส่างซาย้อนหลังไปเมื่องิ้วละครคณะดังกล่าวเริ่มแสดงส้มชายแห่งสภาผู้เฒ่าออกอาวุธง้าวร่ายรำเป็นที่น่าเกรงขามเมื่อศาลตี้จูเอี้ยมีคำตัดสินพวกเรามิอาจขัดขืนการลงมติวาระสามย่อมทำไม่ได้ง้าวหนัก10ชั่งฟาดลงด้วยเสียงอันดังโกจุประมุขพรรคเก่าแก่ออกอาวุธนับถ้อยทีถ้อยอาศัยเรื่องนี้คำวินิจฉัยของตี้จูเอี้ยตีความได้แตกต่างมากมายสมควรถามกลับไปอีกว่าที่วินิจฉัยท่านจะวินิจฉัยคำวินิจฉัยของท่านเป็นคำวินิจฉัยใหม่อีกทีได้หรือไม่หากแต่กระบี่ที่กวัดแกว่งของโกจุดูสเปะสปะเป็นอย่างยิ่งบรรดาขุนพลฝ่ายค้านแม้ไพร่พลจำนวนน้อยต่างออกอาวุธปกป้องเป็นสามารถขอให้สภาเดินหน้าลงมติแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญศึกครั้งนี้ได้บันทึกว่าใครอยู่กับฝ่ายใดให้เป็นที่ประจักษ์ผ่านไปครึ่งวันไพ่บุญหลังจากได้รับสัญญาณจากสุมาป้อมว่าดึกแล้วถึงเวลากินนมนอนของสุมาป้อมมิอาจทางตาฟังต่อขอให้รีบเผด็จศึกโดยเร็วไพ่บุญจึงออกอาวุธสุดท้ายลงมติเลยเพียงขยับอาวุธในมือผสานกับพลังสภาผู้เฒ่าที่เอ่ยปากงดออกเสียงอย่างพร้อมเพรียงการรบมิต้องออกแรงใดๆฝ่ายตรงข้ามล้วนพ่ายแพ้อย่างง่ายดายสุมาป้อมตื่นเช้ามาด้วยความเบิกบานยิ่งเข้าสนทนากับโจตู่ณจวนมหาอุปราชเหตุการณ์สงบแล้วใช่หรือไม่โจตู่ถามใช่ที่สภาเกียรติกายมิมีความเคลื่อนไหวใดๆอีกสุมาป้อมรายงานหากแต่สิ่งใดโจตู่แสดงสีหน้าฉงนหากแต่จากนี้ถนนทุกสายล้วนมุ่งสู่ทำเนียบแทนแล้วสุมาป้อมรายงานพร้อมซ่อนรอยยิ้มบนใบหน้า ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชนอย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ